การเริ่มต้นสู่ศึก เอเอฟซี แชมเปี้ยนส์ลีก ทู 2025-26 ของราชบุรี เอฟซี เป็นเรื่องที่น่าผิดหวังทีมจากประเทศไทยบุกไปแพ้นัมดินจากเวียดนามไปถึง 1-3 ทำให้นัมดินรั้งจ่าฝูงร่วมของกลุ่ม F แต่ราชบุรีกลายเป็นหนึ่งในทีมที่ยังไร้แต้มติดอันดับ 3 ของกลุ่ม วันพุธที่ 17 กันยายน 2568 เป็นวันที่นัมดิน FC เปิดบ้านรับราชบุรี FC และพลาดท่าแพ้ไป 1-3 ซึ่งเป็นผลลัพธ์ที่ทำให้นัมดินเก็บ 3 แต้ม และนำกลุ่ม F ร่วมกับทีมอื่นๆ ส่วนราชบุรีกลายเป็นหนึ่งในทีมที่ยังไม่มีแต้ม เกมการแข่งขันเริ่มด้วยการครองบอลของนัมดินแต่ครึ่งแรกไม่มีทีมใดที่สามารถทำประตูออกนำได้เสมอกัน 0-0 จนกระทั่งมาถึงนาทีที่ 35 เมื่อมามูดเอดได้บอลทางฝั่งขวาก่อนจะจ่ายต่อมาให้ไคโอเซซ่าตวัดยิงประตูแรกของเกมพาให้นัมดินออกนำ 1-0 ครึ่งหลังเป็นช่วงเวลาที่นัมดินแสดงความเหนือกว่าอย่างชัดเจนเมื่อเบรนเนอร์ทำประตูให้นัมดินนำห่าง 2-0 ในนาทีที่ 52 จากนั้นยังทำประตูเพิ่มอีกครั้งในนาทีที่ 57 พาให้ลำดับเป็น 3-0 ราชบุรีพยายามไล่ตามแต่ทำได้เพียงประตูเดียวจากทัมส์แทมป์ ในนาทีที่ 60 ด้วยการยิงประตูจากธนาพาให้เกมสุดท้ายเป็น 1-3 ผลลัพธ์นี้ทำให้นัมดินมี 3 แต้ม และรั้งอันดับ 2 ของกลุ่ม F ในขณะที่ราชบุรีเสียเปรียบอยู่ที่อันดับ 3 แต้ม ตอนนี้มีหลายคำถามเกิดขึ้นเช่นจะต้องมีปัจจัยอะไรที่ทำให้ราชบุรีแพ้อย่างน่าผิดหวัง และคิวมีอะไรบ้างที่พวกเขาต้องปรับปรุงเพื่อพลิกสถานการณ์ในเกมต่อไป คุณมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับผลการแข่งขันนี้ มาแบ่งปันความคิดเห็นของคุณกันในคอมเมนต์ด้านล่าง